สวัสดีค่ะ ฉันนางสุภัทรินทร์คำรัตน์ครูกศน.ตำบลนาไร่หลวงอำเภอสองแคว วันนี้จะพามาชมแหล่งเรียนรู้ในตำบลนาไร่หลวง ก็คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสองแคว โดยมีพ่อสามารถเป็นผู้จัดตั้งศูนย์ ซึ่งท่านเป็นทั้งปราชญ์ชาวบ้าน และท่านเป็นข้าราชการบำนาญ ได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันหลังเกษียณอายุราชการ สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อรบกวนแนะนำตัวเองแล้วก็บอกประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะคะ
ครับก็ขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อนายสามารถนาราชนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญ ซึ่งก็ ลาออกจากราชการมาตั้งแต่ปี 46 ครับ ที่บอกตรงนี้ก็เพื่อจะให้สืบสัมพันธ์ไปถึงว่ามันมีความเป็นมากับศูนย์เรียนรู้ยังไงนะครับ พอออกมาปี 46 ก็เริ่มสังเกตว่าชาวบ้านเนี่ยเขาตอนนั้นเขาปลูกข้าวโพดเป็นพืชเชิงเดี่ยว เสร็จแล้วเขาทำงานกันหนัก ถ้ามาดูราคาข้าวโพดมันก็คิดว่ามันคงไปไม่ไหวทางศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงที่มันประมาณปี 52อ่ะ ก็คุยกันเสร็จแล้วก็พากันไปศึกษาดูงานที่เชียงใหม่ที่เชียงราย แล้วเอาความรู้ที่ได้มาก็มาจัดตั้งกลุ่ม พอตั้งกลุ่มปั๊บ อ้าวมันไม่มีพ่อแบบหรือแม่แบบที่จะให้เขาจะทำเป็นตัวอย่างให้เขาก่อน ก็เลยมาตกลงตัวเองว่าพวกเราก็ตอนไปศึกษาดูงานก็ได้ความรู้มาพอสมควรบวกกับใจเรามันก็ชอบแล้วในเรื่องการเกษตรเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยลงมือทำด้วยตนเองก่อน
เดี๋ยวก็จะให้คุณพ่อพาเข้าไปเยี่ยมชมดูศูนย์นะคะ ว่าจะมี ที่ศูนย์นี้มี ผลไม้หรือมีพืชผักอะไรบ้างนะคะเชิญค่ะคุณพ่อ
ตัดแต่งใหม่ ตรงนี้
อันนี้
จะตัดแต่งให้เป็นเกิดให้มันออกนอกฤดูประมาณสักมีนา เมษาก็คงจะได้ขายเริ่มตัดแต่ง
อ๋อคือตัดแต่งตรง มีผลอย่างนี้ก็ตัดแต่งได้เลยใช่ไหมคะ
ตัดแต่งนะผลมันแก่เลย
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็น เขาเรียกเป็น โคไม้เถา ปลูก
มีหลายอย่างเลยนะคะมี
ผสมผสาน
ผักปลัง
ทางเดียวก็มีเยอะแยะ
มีบวบ
มันเป็น ทำค้าขึ้นมาใหม่เพื่อจะปลูกถั่วกับบวบเหลี่ยม อันนี้แต่งกิ่งเงาะ จากที่มันต้นสูงเอาอะไรไม่ได้เลยตัดทำสาวเลย
ปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้งอยู่ข้างล่าง ตอนแรกก็ปลูกโหระพาด้วยเนี่ย แต่มันอยู่ในร่มไม่ เห็น อันนี้เป็นค้าง ตำลึงกับถั่วพู
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของตำบลนาไร่หลวง อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต มีการทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสาน ซึ่งประกอบด้วย การปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพร ไม้ผล การเพาะขยายพันธุ์พืช ผักทุกชนิด การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี การเลี้ยงปลา และการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพ มีปราชญ์ผู้รู้มากด้วยประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง สาธิตและถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลนาไร่หลวง และจากบุคคลภายนอก